ค่ะ
เรื่องเล่าของประวัติศาสตร์เรื่องเล่าของครูบาอาจารย์กับเรื่องเล่าของนาคเฮียโอ๊ตขอใช้คำว่าความเชื่อส่วนบุคคลเรื่องเล่าของนาคตะกี้ปู่มาสื่อสารนี่เขาก็เป็นนาคเก่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ปั้นวัดวาอารามปั้นโบสถ์คือเกื้อหนุนกับพญานาคมาไม่รู้กี่ภพกี่กี่กี่ชาติแล้ว
อื ม
แล้วอย่างพอมาถึงที่เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าคนมีตังหรือคนอะไรทำไมถึงไม่ได้ มันคือจังหวะและมันคือหน้าที่ของคนคนนั้นเหมือนเรารับสารบางอย่างมาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
อย่างครูพี่พรก็รับสารบางอย่างมานำพาผู้คนให้ประสบความสำเร็จแล้วก็นำไปเกื้อหนุนศาสนาอะไรเงี้ยอย่างเฮียโอ๊ตเนี่ยเฮียโอ๊ตก็มาในหน้าที่ของ
ค่ะ
เรียกว่า สื่อสารกับเหล่าพญานาคและไปทำในสิ่งที่ท่านต้องการให้ไปทำ
ค่ะ
อย่างพอเราคุยกันใช่ไหมครับครูพี่พรโอ๊ตก็แบบตัดสินใจเลยครับก็ต้องขึ้นมาเลยนะครับเออเราต้องมากันเพราะว่าปู่ขาวท่านบอกว่าให้ไปสร้างที่นี่ให้สำเร็จ
ค่ะ
พอส่งรูปไปให้ปู่ขาวนะครับที่สปป.ลาวเนี่ยท่านก็งงเหมือนกันครับว่าเรารู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องสร้างตรงนี้อันนี้เป็นที่ของท่านเลยอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
แล้วก็ เรื่องเล่าของนาคเช่นเคยครับความเชื่อส่วนบุคคล ที่เห็นน้ำตกลงมาไปจากภูเขาก็จริงแต่จะเกิดการเวียนน้ำจากข้างล่างขึ้นมา จะมีนาคบำเพ็ญเพียรแล้วก็ดันน้ำนี้ขึ้นมา
อ๋อ
สมัยโบราณนะครับเล่ากันว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆเมืองลับแล แล้วที่ท่านมาสื่อสารนะครับที่นี่จะเป็น จะเป็นพลังงานเย็น จะเป็นกระแสที่ปฏิบัติบำเพ็ญเพียร
อืม
แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ใบไม้ใบหญ้าทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์หมด หลายคนสมัยโบราณนะฮะไม่รู้มีเรื่องเล่าเร็วๆนี้ไหมมีความเชื่อก็คือน้ำที่ไหลมาเนี่ยเมื่อก่อนจะไหลขึ้นไปทางนู้น ที่น่าจะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้คนอธิษฐานนำไปล้างหน้าดื่มกิน
อ๋อ
หลังจากที่เราสร้างองค์นี้เสร็จทุกคนลองลองดูนะครับเดี๋ยวจะให้แผ่นกล้องไปเราสร้างที่นี่เสร็จปุ๊บระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นมาแล้วน้ำที่นี่จะใสมาก
ค่ะ อืม
จะกลายเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆที่นี่นะครับ แล้ววันนี้เฮียโอ๊ตก็ดีใจนะได้มาครั้งแรก แล้วข้างล่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับจะเป็นถ้ำเป็นอุโมงค์
อ๋อ
นะครับ โอ้อีกเยอะเลย <laughs> ที่นี่เสร็จเมื่อไหร่ นพเก้าได้มากันเยอะแน่ครับครูวิพรได้เสริมบารมีให้ตัวเองแล้วก็ให้ท่านด้วย
ค่ะ ค่ะโอ้สาธุสาธุสาธุ
อะไรที่บริสุทธิ์อะไรที่ใหม่จะเกิดเขาเรียกว่าพลังงาน energy ที่ที่เลียวเขาเรียกว่าอะไรนะเลียว ที่นี่จะเป็นวังใหม่ที่โดนมนุษย์อย่างพวกเราที่มีบุญสัมพันธ์กันร่วมเปิดเหมือนเปิดบาดาลให้ท่าน
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ
เมื่อเปิดแล้วเนี่ยเราก็เป็นรุ่นแรกๆพลังงานก็ยังเข้มข้นอยู่เหมือนพลังบุญนะครับยังเข้มข้นอยู่
ค่ะ
ฉะนั้นแล้ว เมื่อเสร็จ เมื่อไหร่เราก็พยายามมาตักตวงบุญเอาบุญมาให้ท่านนพเก้าโอ๊ตเห็นภาพเลยแบบจะใส่ชุดเหมือนล้านนาสวยงามเลยครับแบบมาแผ่บุญสวดจักรพรรดิแล้วถวายบุญให้กับท่าน
อืมค่ะ ค่ะ สาธุสาธุสาธุ
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับนี่
สาธุโอ้โห
ครับ
ปิติมากคือคือเชื่อเชื่อเลยว่าไลฟ์นี้หรือว่าใครที่มาได้
ครับ ยินดีด้วยครับ
ใครที่ไม่ได้ฟังเฮียโอ๊ตวันนี้เนาะแล้วก็ได้มาเห็นช่างปั้นแบบสดๆเลยตัวเป็นๆกันเลยนะคะว่าแบบเป็นช่างปั้นที่มาพร้อมๆกันกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็เอาเป็นว่าเราทุกคนเนาะในที่นี้ถือว่าเป็นคนมีบุญแล้วเราก็ส่งกระแสบุญที่เรามีอะค่ะถึงทุกคนแม้ที่ได้มาไม่ได้มาแม้ที่ได้ฟังหรือไม่ได้ฟังนะคะถ้าเป็นลูกหลานพญานาคก็ขอเป็นคนที่สื่อจากองค์ปู่ท่านส่งบุญนี้ไปถึงทุกๆคนนะคะให้ทุกคนได้รับบุญเสมือนพวกเราได้รับให้ทุกคนได้ทำเหมือนพวกเราได้ทำนะคะขอให้ทุกคน
สาธุสาธุ
ร่วมกันอนุโมทนาสาธุนะคะรับรองว่างานนี้ต้องสำเร็จราบรื่นเรียบร้อยแบบง่ายๆสบายๆเหมือนที่ท่านตั้งใจให้เราทำแบบง่ายๆสบายๆแน่นอนนะคะสาธุ
ใช่ตั้งใจ
สาธุ
สาธุบุญ
ค่ะ
สาธุ
ครับพระอาจารย์มาพอดีเลยครับ
สาธุบุญค่ะ